ผมทำธุรกิจรับซื้อรถนะครับ หลายครั้งเลยเวลาลูกค้าจะขายรถให้เราเนี่ยเขาจะถามว่าเอ๊ะทางร้านเรามีบริการอะไรยังไง บ้าง นะครับ ทีนี้วันนี้พอดีเลย มีโอกาสต้องไป มีโอกาสจะได้ไปซื้อรถบ้านลูกค้าพอดี วันนี้ก็เลยเนี่ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าขั้นตอนของเราเป็นยังไง จริงๆขั้นตอนของเราไม่ยากครับ ไม่ยุ่งยากง่าย ๆ คือขั้นแรกเลยเนี่ยก็เราจะขอให้ลูกค้าส่งรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ ปีอะไรต่างๆ เข้ามาใน ไลน์ Official ของทางร้านเราก่อนนะครับ แล้วเราก็จะ ทำการตีราคาคร่าวๆเบื้องต้นมาให้ก่อนว่ารุ่นนี้เรารับได้อยู่ประมาณนี้อะไรประมาณนี้ ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ย เราก็จะไปดูรถให้ลูกค้าตามสถานที่ที่ลูกค้าสะดวกอะนะ ก็โอเคเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปบ้านลูกค้ากัน แล้วเราเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงเนาะ ครับ ตอนนี้ผมก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ทีเนี้ยเหมือนที่บอกไว้ตอนต้นคลิปอะเนาะ เวลารถมือสองเนี่ยเราจะตีราคาคร่าวๆมาให้นะครับ แต่รถซื้อได้เท่าไหร่เนี่ยมันก็ต้องดูที่ตัวจริงกันว่ารถคันนี้มีตำหนิอะไรยังไง เราจะรับซื้อได้จริงๆแล้วเนี่ยเต็มที่เลยเนี่ยประมาณเท่าไหร่ เนาะมันก็ต้องดูที่ตัวจริงอีกที ถ้าไงเดี๋ยวผมขอไปดูรถก่อนก็แล้วกันเนาะ ครับ หลังจากผมดูรถเสร็จแล้วนะ คุยราคาอะไรกับเจ้าของรถเรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ยก็เหลือแค่ขั้นตอนการทำเอกสารแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็รับรถกลับนะครับแล้วไปดูกันเอกสารมันมีอะไรบ้างแต่ อาจจะคร่าวๆนะ เพราะแต่ละเคสก็อาจจะเอกสารไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้วานให้เจ้าของเขาช่วยถือกล้องให้นะเนี่ย <laughs> คืออย่างนี้เอกสารไม่มีอะไรบ้างมีเล่มรถ ประชาชนสองใบเจ้าของรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสัญญาซื้อขายทางเราเตรียมมาให้ แล้วก็ มี หนังสือ ใบโอนของทางขนส่ง แล้วก็หนังสือมอบอำนาจ จากทางขนส่ง ซึ่งทั้งหมดเราเตรียมมาให้หมดนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเตรียมอะไรเลย เตรียมแค่บัตรประชาชนกับเล่มรถไว้ก็พอเนาะก็อย่างที่เนี่ย เขาเตรียมไว้แค่นี้ก็พอแล้ว โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ผมขอทำเอกสารก่อนนะครับพอจ่ายเงินจ่ายทองอะไรเสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้เราก็ทำเอกสารจ่ายเงินจ่ายทองให้กับเจ้าของรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนเอารถกลับ มันก็ไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้ นะครับ เห็นไหมง่ายๆ ขั้นตอนไม่มีอะไรมากครับ ง่ายๆ อยู่บ้านเฉยๆก็ขายรถได้ครับ ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะติดต่อขายรถกับเรา ช่องทางติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ